สวัสดีฉันชื่อลาลาคอฟโฟกัสหน้ากูที
ไม่ได้โฟกัสไม่ได้
โฟกัสหน้ากูเลย
เออ
สวัสดีฉันชื่อลาลาคอฟ วันนี้ฉันโดนรีวิวได้แหละโดนแตะเนื้อต้องตัวจับทั้งนมจับทั้งไข่จับทั้งไหล่จับทั้งหัวเฮ้ยมึงมีไข่ด้วยเหรอไม่ไม่ไม่มีไม่มี สวัสดีครับผมนายคิวคนเคยอยากเคยรู้เคยนะครับเคยเคยแก่ซอยได้จูพวกไอ้เยสซีชาเฮ้ย สวัสดีครับผมเคียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่บอกปล่อยให้งงวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้คืออะไรอ่ะลองแกะไป แต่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  มันก็คือฟิกเกอร์ Lara Croft นะครับจากเกม Rise of the Tomb Raider ก่อนอื่นนะครับการที่เราจะแกะกล่องเนี่ยเราก็ต้องเอาอันนี้มาเล่นก่อน แปะแปะ สนุกฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับก็มาจากค่าย Play Arts Action Figure Lara Croft Rise of the Tomb Raider ครับผมเล่นเกมจบไปแล้ว cast จบแล้วด้วยชอบมากๆชอบตั้งแต่ภาคแรกเป็นติ่งเธอคนนี้เลยสาวสายบู๊สู้ชีวิตแถมอึดทนตายยากโอ้ยโหดโหดเรามาดูตรงกล่องก่อนครับด้านหน้านะครับก็ทำอย่างดีเลยแสงเงาอย่างดีโลโก้ Lara Croft โลโก้ Play Arts ด้านข้างก็มีเหมือนกันอย่างนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบฉากการจัดท่าของฟิกเกอร์นะครับก็ยืนเท่ๆถือปืนแบกปูนไปโบกตึกอ่ะเรามาดูด้านในครับผมเปิดออกมาครับก็จะเป็นโชว์ให้เห็นเลยว่ามีตัว Lara Croft หนึ่งตัวซึ่งตัวใหญ่มากๆแล้วก็มีมือนะมีปืนมีมีดมีธนูมีขวานนะครับไว้เจาะน้ำแข็งเวลาปีนป่ายแล้วก็มีให้อ่านด้วยนะครับผมโอเคครับเรามาแกะกันดีกว่า อืมออกมาแล้วครับนี่หยิบลาล่าขึ้นมาก่อนอันดับแรก โอ้โห จะบอกตรงๆเลยครับตรงๆจากใจไม่ได้อวยอะไรนะฮะงานไม่ดีงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับตัวลาล่านี่แบบไม่ค่อยเหมือนในเกมเท่าไหร่นะครับผมหน้าตาไม่ไม่ละไม้คล้ายคลึงเลยนะครับนะมันสามารถขยับได้นะครับ ขยับแขนจัดท่าได้หลากหลายนะไม่ได้มีอยู่ท่าเดียว นะครับท่าแรกนะก็ต้องมันแน่นอกเจต้องยกออก เออเท่เท่เท่คือแบบว่าสามารถบิดได้หลายองศามากครับ คือไม่ได้บิดได้ขึ้นลงขึ้นลงได้อย่างเดียวได้เยอะ แม้แต่ผมก็ยังแบบมีรายละเอียดในการขยับได้นะ ว้าวผมปิวผิวปิวสวย หันหน้าหันหน้า มีหางนะแต่หางก็ยังมี น่ารักดี <laughs> มีหาง ขนยาว ขนของลาล่านี่ค่อนข้างยาวนะ น่าจะโกนนิดนึง ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลาล่าคอฟคนนี้นะครับ ก็ใส่ของครบแล้วนะ อาวุธพร้อมมีธนูมีปืน แล้วก็มีขวานนะครับ ถือว่าเท่มากๆเลย ราคาไม่บอกแล้ว เดี๋ยวแม่งด่ากู <laughs> ก็ความชอบส่วนตัวนะครับผมใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ชอบก็อย่าเบียดเบียนกัน แต่อยากสะสมไว้ตั้งโชว์เล่นๆเท่ๆ ส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย อย่าลืมคอมเมนต์มา ถ้าเกิดชอบจุดไหนหรือยังไง ขอบคุณตากล้องชนะมาเค ตอนนี้บ๊ายบายครับ
เฮ้ยพวกมึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอ?